สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับรายการ MUSEF Podcast นะครับ รายการที่หยิบประเด็นสนุกๆจาก MUSEF Webinar มาเล่าให้ฟังในรูปแบบ Podcast กันครับ ประเด็นที่หยิบยกมาเล่าให้กับคุณผู้ฟังในวันนี้นะครับ เกี่ยวข้องกับผู้พิการและผู้ประกอบการครับ เราจะคุยกันในเรื่องของความท้าทายต่อการจ้างงานผู้พิการตามประกาศกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เรื่องประเภทและหลักเกณฑ์ความพิการ ฉบับที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งข้อ สาม กำหนดประเภทความพิการไว้ด้วยกัน เจ็ด ประเภท สามารถแบ่งด้วยกันได้ดังนี้ครับ หนึ่ง การเห็น สอง การได้ยินหรือการสื่อความหมาย สาม การเคลื่อนไหวหรือร่างกาย สี่ จิตใจหรือพฤติกรรม ห้า สติปัญญา หก การเรียนรู้ และ เจ็ด ออทิสติกครับโดยประเทศไทยมีจำนวนผู้พิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการสูงถึง สองล้านหนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า คน ซึ่งคิดเป็น สามจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ของประชากรไทยทั้งประเทศ เรียกว่าเยอะพอสมควรเลยนะครับ MUSEF Webinar ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา เรื่องร่วมสร้างสรรค์สังคมแห่งโอกาสด้วยการจ้างงานผู้พิการ Disability Inclusion จากวิทยากรทั้งสามท่าน ได้อธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของผู้พิการไว้ได้อย่างน่าสนใจมากทีเดียวครับ ได้แก่ คุณณัฐวุฒิ ภัทรประยูร ผู้อำนวยการกองพัฒนาระบบบริหารจัดหางาน กรมการจัดหางานกระทรวงแรงงาน สอง คุณศุภลักษ์ เสนาพรหม ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมความเสมอภาคและงานคดี กองกองทุน และส่งเสริมความเสมอภาคคนพิการ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และท่านสุดท้าย รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์อดัม นีละไพจิตร ภาควิชาฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการ วิทยาลัยราชสุดามหาวิทยาลัยมหิดลครับ แต่ในวันนี้ผมจะขอยกเรื่องความท้าทายต่อการจ้างงานผู้พิการมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันดีกว่าครับ โดยความท้าทายต่อการจ้างงานผู้พิการเนี่ยสามารถแบ่งเป็น ห้า ประเด็นหลักๆได้ดังนี้ครับ หนึ่ง เรื่องของการศึกษากว่า เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของผู้พิการสำเร็จการศึกษาในระดับชั้นประถมศึกษา และมีเพียง สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่สำเร็จในระดับอาชีวศึกษาและปริญญาตรีขึ้นไป สอง กลุ่มผู้พิการเข้าไม่ถึงโอกาสในการจ้างงานจากการสำรวจพบว่าบัณฑิตพิการมีโอกาสถูกเรียกสัมภาษณ์งานและได้รับการจ้างงานในระบบยังถือว่ามีจำนวนน้อยมากในปัจจุบัน สาม ทัศนคติของนายจ้าง นายจ้างบางท่านอาจจะกังวลมองว่าการหาคนพิการมาร่วมงานเป็นเรื่องยาก เกิดข้อกังวลว่าผู้พิการสามารถทำงานนั้นได้จริงหรือเปล่า และจะบริหารจัดการหรือเตรียมสถานที่ปฏิบัติงานสำหรับลูกจ้างผู้พิการได้อย่างไรบ้าง ก็คงจะทั้งกังวลและเป็นห่วงผู้พิการไปพร้อมกันในส่วนนี้นะครับ สี่ การแข่งขันของตลาดแรงงานเรื่องนี้ทุกท่านทราบกันดีอยู่แล้วใช่ไหมล่ะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวบุคคลทั่วไปเอง หรือผู้พิการเองก็ตามนั้น ตลาดแรงงานมีการแข่งขันที่สูงมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งงานสำหรับผู้พิการ เพราะนายจ้างส่วนมากก็ต้องการผู้พิการที่มีศักยภาพสูง และลักษณะงานบางงานเรียกว่าปิดโอกาสผู้พิการบางประเภท โดยไม่มีการประเมินตามศักยภาพจริง จึงทำให้ผู้พิการส่วนใหญ่ได้รับการจ้างงานด้วยค่าแรงขั้นต่ำเท่านั้น และสำหรับประเด็นสุดท้ายนั่นก็คือผู้พิการมีต้นทุนในการใช้ชีวิตสูงกว่าคนทั่วไป ทั้งค่าใช้จ่ายในการเดินทางที่ยากลำบากเพื่อไปทำงาน รวมถึงค่าใช้จ่ายในการดำรงชีพก็สูงกว่าคนทั่วไป เช่น อุปกรณ์หรือเครื่องช่วยความพิการต่างๆ วีลแชร์ เครื่องช่วยฟัง ไม้เท้าช่วยเดิน สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นต้นครับจากความท้าทายทั้งหมดที่ผมได้สรุปมานั้นจะเห็นได้ว่าการยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้พิการให้ดียิ่งขึ้นได้นั้นต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกคนในสังคมตั้งแต่ในระดับของครอบครัวไปจนถึงในระดับนโยบายอย่างแท้จริงเลยนะครับและท่านใดที่อยากศึกษาเกี่ยวกับเรื่องนี้เพิ่มเติมรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์อดัม นีละไพจิตรท่านได้ทำอีบุ๊กเรื่องการส่งเสริมการจ้างงานคนพิการผ่านกลไกการมีส่วนร่วมทางสังคมไว้ด้วยนะครับและยังมีคู่มือการจ้างงานผู้พิการของกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการด้วยน่าสนใจทั้งคู่เลยล่ะครับอยากให้ลองไปอ่านกันดูสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาลูกจ้างผู้พิการอยู่เว็บไซต์ไทยมีงานทำของกรมการจัดหางานเขาก็มีข้อมูลผู้พิการที่ขึ้นทะเบียนการจัดหางานไว้รองรับแล้วด้วยเรียกว่าสะดวกมากเลยล่ะครับและนี่ก็คือทั้งหมดของรายการ MUSEF Podcast ในวันนี้นะครับถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็คอมเมนต์ให้กับเราหน่อยนะครับครั้งหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรทำไมไม่ลองติดตามดูล่ะครับแต่สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ